เหตุผลหลักนะคะที่เป็นหัวใจของนาร่าก็คือคอลลาเจน นาร่าเนี่ยมีคอลลาเจนถึง 5,000 มิลลิกรัมต่อ 1 ซองนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเพียงพอแล้วสำหรับคอลลาเจนที่ร่างกายต้องการไปฟื้นฟูผิวพรรณนะคะ ถ้าใครอยากจะทานถึงวันละ 1,000 มิลลิกรัมก็ได้นะคะ ทานไป 2 ซองเลย และคอลลาเจนที่มีอยู่ในนาร่าเนี่ยนะคะ ก็คือ tourmaline hydrolyzed peptide คอลลาเจนที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ และเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมากๆเลย ที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เป็นอย่างดี นาร่าไม่ได้มีแค่คอลลาเจนนะคะ ยังมีวิตามินอีก 8 ชนิด และก็แร่ธาตุต่างๆ ที่มีคุณค่าต่อผิวนะคะ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะวิตามินซีค่ะนะคะ ที่จำเป็นมากๆสำหรับคนที่ทานคอลลาเจน นาร่าเองนะคะ ก็มีสารสกัดสุดยอดจากผลไม้ถึง 8 ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาทานวิตามินซี เพิ่มนะคะ เหมือนคอลลาเจนทั่วๆไปเราต้องไปทานเพิ่ม ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือผู้คิดค้นเนี่ย เขาเลือกใส่สุดยอดผลไม้ เหล่านี้ในผลิตภัณฑ์ไม่ใช่เพื่อกระตุ้นนำกรดอะมิโน จากการย่อยสลายคอลลาเจนไปใช้ใต้ผิวนะคะ ชั้นใต้ผิวนะคะ ประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะรวดเร็วมาก และที่สุดยอดไปมากกว่านั้นนะคะ ก็ต้านอนุมูลอิสระที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำร้ายผิว และสุขภาพของเราให้ดูแก่ก่อนวัยแน่นอนค่ะ พี่กบว่าสิ่งนี้คุ้มค่าที่เรารับประทานคอลลาเจนแบบไม่เสียเปล่านะคะ เพราะทุกๆ ครั้งที่เราทานเนี่ยเราจะได้รับคอลลาเจนแบบเต็มๆ และยังได้การปกป้องการทำร้ายของอนุมูลอิสระอีก ส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่ในนาร่าเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่ใส่ให้ดูเยอะๆเท่านั้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญได้คิดค้นแล้วก็วิจัยเพื่อให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์สูงสุด พอเห็นคอลลาเจนเยอะๆแบบนี้นะคะ บางคนไม่กล้ารับประทานนะคะ เพราะกลัวว่าจะคาวจะมีกลิ่นไม่น่ารับประทานอาจจะขยาดนะคะ คอลลาเจนตามประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับนาร่าพี่กบรับรองเลยค่ะ นาร่า ปฏิวัติทุกๆวงการคอลลาเจนด้วยรสชาติที่อร่อยทำให้รับประทานง่ายนะคะ ใครๆได้ลองต้องติดใจวิธีการรับประทานนะคะ ใส่น้ำประมาณ 250 ml นะคะ เทคอลลาเจนลงไปค่ะ ละลายง่ายมากนะคะ ดูดซึมได้เร็วเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากการทานเราจะเห็นผลรวดเร็ว ซึ่งใครได้ลองแล้วก็จะประทับใจนะคะ ทั้งผิวสวยเล็บสวยนี่แหละค่ะ คือเหตุผลทั้งหมดที่นาร่าจะเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดในยุคนี้เลยค่ะ เยี่ยมมาก